เพราะทุกๆเสี้ยววินาทีแห่งการลงทุน คือผลตอบแทนที่งอกเงย การลงทุนอย่างมีประสิทธิภาพจึงนับเป็นกลไกสำคัญที่จะทำให้ระบบเศรษฐกิจและตลาดทุนของประเทศไทยทะยานไปอย่างไร้ขีดจำกัดบนเวทีการแข่งขันในระดับโลก และทุกๆการลงทุนจำเป็นต้องอาศัยการบริหารและจัดการลงทุนอย่างมีประสิทธิภาพผนวกกับแรงผลักดันและส่งเสริมจากหน่วยงานที่ได้รับความไว้วางใจเพื่อให้ทุกๆการลงทุนมุ่งสู่เป้าหมายที่วางไว้อย่างเป็นรูปธรรม สมาคมบริษัทจัดการลงทุน Association of Investment Management Companies หรือ AIMC เป็นศูนย์รวมของบริษัทสมาชิกที่ได้รับใบอนุญาตให้ประกอบธุรกิจจัดการลงทุน โดยถือกำเนิดขึ้นภายใต้พันธกิจในการส่งเสริมและพัฒนาอุตสาหกรรมธุรกิจจัดการลงทุนให้เจริญก้าวหน้าทัดเทียมกับนานาประเทศ ด้วยบทบาทหน้าที่อันสำคัญในการกำกับดูแลบริษัทสมาชิกสมาคมให้ดำเนินธุรกิจอย่างโปร่งใสและยึดถือจรรยาบรรณในการประกอบวิชาชีพโดยคำนึงถึงผลประโยชน์สูงสุดของผู้ลงทุนเป็นสำคัญ นอกจากนี้สมาคมยังมีบทบาทสำคัญต่อการสร้างและพัฒนาผู้ประกอบวิชาชีพทางด้านการเงินและประชาชนทั่วไปให้มีความรู้ความเข้าใจในด้านการลงทุนด้วยการเป็นศูนย์รวมการจัดอบรมและทดสอบความรู้ที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพทางการเงินรวมถึงการเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นประโยชน์ยิ่งต่อการตัดสินใจลงทุนอีกด้วย สมาคมบริษัทจัดการลงทุนประกอบด้วยบริษัทสมาชิกจาก 3 กลุ่มธุรกิจคือ กลุ่มธุรกิจกองทุนรวม กลุ่มธุรกิจกองทุนส่วนบุคคล และกลุ่มธุรกิจกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ โดยปัจจุบันสมาคมบริษัทจัดการลงทุนมีบริษัทสมาชิกรวมจำนวนทั้งสิ้น 29 บริษัท